สวัสดีกับพี่ๆน้องๆนะครับ ประชาชนชาวไทยที่น่ารักทุกท่านเลยนะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม หรือว่า LORD MOBILE นะ <laughs> กูก็ซูซะเสียวเลยนะ ก็สำหรับเจ้าเกม LORD MOBILE นะครับเป็นเกมในมือถือที่ผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะ ยังจำได้หรือเปล่าครับนะหรือว่าไม่เคยดู น่าจะไม่เคยดูนะนะ <laughs> ก็สำหรับเกมนี้นะเป็นเกมที่คุณผู้ชมนะต้องใช้เวลาในการเล่นนั่นเองนะต้องมาค่อยๆกดแล้วแล้วก็ดูแลปราสาทของมันนะครับ ซึ่งใครที่ยังเล่นเกมนี้อยู่นะอย่าลืมจอยเข้ามาในกิลด์ผมได้นะครับสำหรับตอนนี้นะผมก็ยังเล่นอยู่นะณปัจจุบันนะครับจนปราสาทเลเวลสิบสองแล้วนะก็ถือว่าระดับกลางๆเนาะนะใครที่สนใจนะครับดูคลิปก็ดูคลิปต่อไปนะใครที่ไม่ชอบเกมแนวนี้ก็ปิดไปก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะเอาละครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะอธิบายนะฮะตอนนี้นะครับผมได้มาอาศัยอยู่ในกิลด์ของคนไทยนะฮะกิลด์คนไทยเลยน่ารักมากๆนะครับซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมเป็นใครนะครับมีชื่อเสียงหรือเปล่าหรือเปล่านะครับผมก็เข้ามาอยู่ในกิลด์ของเขานะซึ่งเจ้ากิลด์เนี่ยมีชื่อว่ากิลด์ปากัดนะครับนะ <laughs> แม่งโคตรจะไทยเลย ชื่อว่ากิลด์ปากัดนะครับแล้วสัญลักษณ์กิลด์นี่ก็เป็นปลาแค่ปากัดจริงๆด้วยนะนะก็ช่างสรรหานะครับก็เป็นกิลด์คนไทยนะที่แบบ ก็เรียกได้ว่าผมเข้ามาเจอบรรยากาศใหม่ๆนะแต่ละคนที่เล่นเกมนี้นี่คือแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับคือแต่ละคนก็แบบมีอายุนะบางคนสามสิบ สี่สิบก็มีนะครับเรียกได้ว่าเออคนผู้ใหญ่นี่เขาก็เล่นเกมมือถือกันนะนะเพิ่งจะเข้าใจนะครับสำหรับเกมนี้นะผมก็ ตอนนี้นะครับมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะแต่ผมก็เข้ามาเล่นแบบรุนแรงนะครับก็เลยกลายเป็นเรียกได้ว่าเป็นจิโก้นะฮะเป็นขาใหญ่ประจำแถวนี้เลยนะครับนะปราสาทของผมนี่เลเวลสิบสองใช่ไหม กว่าจะขึ้นมาสิบสองได้เนี่ยต้องใช้เวลานะครับนะมีคู่อรินะฮะเรียกไม่ใช่คู่อริก็คือแบบคล้ายๆพันธมิตรนะครับนะคือเลเวลสิบคนนี้นะฮะส่วนไอ้คู่อริเนี่ยก็คือไอ้คนนี้นะไอ้ชื่อว่าโกหกดรีมอะไรเนี่ยนะจริงๆมันเป็นกิลจีนนะเป็นเป็นกิลเจ็คนะซึ่งมันเคยมาปั่นประสาทผมนะครับครั้งหนึ่งนะฮะจากนั้นนะผมก็เลยจัดมันรัวๆเลยนะครับพอฆ่ามันรัวๆปั๊บเนี่ยมันเลยเรียกเพื่อนมารุมผมประมาณ เจ็ดแปด คนนะแต่ว่ามันก็ตีประสาทผมไม่แตกนั่นเองนะเรียกได้ว่าทหารมันตายไปเป็นเบือเลยนะฮะผมนี่โอ้โห ชิวๆนะครับประสาทกูใหญ่กว่าเยอะ <laughs> นี่ว่าเป็นความชั่วมาอย่างหนึ่งนะครับนะ ชั่วมากอืมแต่จริงๆคือไอ้จีนมันก็หมาหมูนะ เอาละครับสำหรับตอนนี้นะผมก็ จะมานำเสนอเมืองนะครับก็คือผมจะไปเก็บเวลก่อนเกมนี้มีระบบฮีโร่นะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถเก็บเวลฮีโร่ได้นะคือมันจะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับระหว่างฮีโร่ของเราแล้วก็กองทัพนะครับฮีโร่เก่งกองทัพก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับกองทัพเก่งฮีโร่ก็จะสบายประมาณนี้นะฮะก็ผมจะมาเก็บเวลฮีโร่นะครับตอนนี้อยู่ที่ด่านที่สองอยู่เลยนะฮะมาเก็บกับเจ้า monster ป่า นะซึ่งเจ้าฮีโร่ผมเนี่ยมีทั้งหมดห้าตัวแล้วนะครับมีอ่าแม่นางน้ำแข็งนะฮะมีอัศวินผู้หน้าบึ้งตลอดเวลานะครับมีควายเซนทอร์นะฮะเขาเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็มีพ่อมดนะฮะแล้วก็ตัวฮิวอีกหนึ่งตัวนะครับมาไปฟาร์มแป๊บ เกมนี้ก็ระบบฟาร์มก็แบบ จิโกต่อยนะวิ่งเข้าไปบวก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 นะครับนี่ skill แบบ easy ทูบทูบ ทูบนะเกมนี้ที่ผมลงแรงเติมไปค่อนข้างเยอะนะครับก็เรียกได้ว่า ลงทุนนะลงทุนจัดไป ราชนีหิมะนี่ ulti มาแล้วฮึบโอ้โห นะอีตัวนี้แน่ตัวขวาสุดนี้เป็นตัวฮิวนะครับ ซึ่งเรายังไม่ต้องใช้นะเลือดเรายังไม่ลดเลยเลยนะครับ อีวัวกระทิงนี่ ulti มาแล้วยักษ์ซู มาไปไปไป ในหนึ่งด่านนะครับจะมีทั้งหมดสาม wave นะฮะให้เรามาเก็บเวลนะครับนะเดี๋ยวใส่พายุไปกัน กระโดดซับอุโซ นะให้เรามาเก็บเลเวลนะครับซึ่งนะผมก็มาปั๊มนะก็เรียกได้ว่า คือเวลาผมว่างตอนไหนนะผมก็จะเปิดเกมนี้มาเล่นนะฮะว่าใครมาทำอะไรเมืองผมหรือเปล่านะครับนะมึงใครมาทำนี่มึงโดนแน่นอน นะ เก็บเลเวลฮีโร่ สบายหรือ ซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยเรามีระบบในการอ่า กลับย้อนกลับไปตีด่านเดิมได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปดูมันแล้วนะกดปั๊บเนี่ยมันตีให้หมดเลยนะครับกลับไปตีรวดเดียวแบบไม่ต้องมีฉากต่อสู้อะไรบ้าบอนะครับยกเว้นด่านใหม่นะเอาละครับทีนี้นะฮะก็เดินทางมาจะถึงด่านเจ้าลุงมหาภัยคนนี้แล้วนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งขุนเขาตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราชนะเจ้าลุงนี้ได้เนี่ยเราก็จะได้ item มานั่นเองนะฮะแต่ถ้าโชคดีหน่อยเราก็จะได้ item rare มานั่นเอง <laughs> ดีมาเลยจัดไปครับคุณผู้ชมไปเลยเป้ง มาโอ้ยมีเจ้าเต่าตะหนุตัวเดิมพร้อมกับไปอ้วนที่ถือขวานลงไปเลยฮะลุมสกรรมมาเลยครับนะทฤษฎีหมาหมู่ที่ใช้ได้นะสำหรับเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าการต่อสู้เนี่ยคนแพ้ย่อมผิดนะจริงๆนะเวลาทุกครั้งที่มีการต่อสู้นะครับคนชนะเท่านั้นนะที่จะได้พูดนะเหมือนสงครามนั่นแหละคนแพ้เท่ากับคนผิดชึบนะเป็นตะกะอะไรวะเนี่ยไอ้นี่นี่กลางใบไม้มาเลยนะครับ กลางใบไม้มาเหรอนี่แช่แข็งพลังกินเต่าอืม อึสอึส เอานักเวทนักเวทโดนทุบ <laughs> นี่หัวเต็มหน้าเลยนะ น่า ไปไปต่อ บอสมาแล้ว เราเตรียมท่าไม้ตายไว้รอแล้วนะครับบอสมึง เยอะพายุหมุน อัศวินทิ่มแทง กดฮิวด้วยนะครับซุป แล้วก็แช่แข็งมาด้วย มาอันออันติลงกับบอสตบบอสหน้าสั่นไปแล้วเฮ้ยมาจากไหนข้างหลังเนี่ย เอาเอาตุ๋ยเหรอสายตุ๋ย สายตุ๋ยแล้วรีบจัดการก่อนนะเดี๋ยวแนวหลังเราตายนะครับไม่ดีไม่ดี โอ้โหฮิวทีนี้เต็ม มันมาเยอะจังวะ ฮึบไอ้นะ อุ้ยมาอย่างเยอะเลยนะเรียกได้ว่าปั่นป่วนมากสถานการณ์ตอนนี้ ฮึบ ตีนะ เฮ้ยแช่แข็งก่อน อ่านี่เพื่อนมาแล้ว หมดแล้วล่ะสิ อึส อึสอึสนี่นะ เย้ หมาหมู่นะ <laughs> เฮ้ยในของสีเขียวมาด้วยนะครับ easy เลยมึงทีนี้ ชูเวบ ผ่านด่านนี้แล้ว เอาละพอเราผ่านด่านเจ้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะปลดล็อกไปที่ด่านอื่นนะฮะนะแล้วนี่นะได้ฮีโร่ตัวใหม่มาด้วยนะครับกับตัวตินกัสนะฮะเป็นตัวระเบิดนะครับประเภททำ damage กระจายนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ เอาละครับหลังจากที่เราลงดันแล้วเนี่ยเจ้าพวกไอเทมต่างๆนะครับที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถนำมันมาพัฒนาให้กับฮีโร่เราได้นั่นเองซึ่งนี่นะฮะเราต้องคลิกไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็สวมใส่ไอเทมที่เราได้มาชึบนะแบบนี้ แล้วก็ไอเทมนะครับถ้าใส่ครบทุกช่องแล้วเนี่ยเราจะสามารถ evolution ฮีโร่ของเราไปเป็นอีกคลาสหนึ่งได้นะครับอาทิเช่นอันนี้ชึบเปลี่ยนระดับนะไปเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ เลื่อนขั้นต้องใช้เวลาทั้งหมดสิบสามนาทีจัดไป นี่แต่ตอนนี้นะเราสามารถเลื่อนขั้นฟรีได้นะครับก็เลย easy เลยแบบนี้นี่โอ้โหเป็นเลเวลสามแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างกลางๆนะฮะก็เอาเรื่องอยู่นะครับเดี๋ยวใส่ของอีกต่อไปก่อนชึบชึบ อ้าวมีไอเทมขาดหายไปต้องรวมไอเทมจับไป มาสบายเลยนะครับทีนี้เลเวลเราพัฒนาขึ้นมาแล้วเอาละฮะยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือโรงตีดาบนะครับโรงตีอุปกรณ์ซึ่งเจ้าตรงนี้เนี่ยถ้าใครนะครับเล่นแบบสายเติมเงินนะฮะถ้าใครเติมมาหน่อยก็จะสามารถสร้างอุปกรณ์ระดับสีทองได้นั่นเองนะครับซึ่งสีทองเนี่ยต้องอาศัยเงินนะครับแล้วก็ อาศัยเวลาในการสร้างมากๆนะฮะเรียกได้ว่าถ้าใครสร้างมาได้เนี่ยโอ้โหกองกำลังนี่โคตรเก่งเลยนะครับตอนนี้ผมสร้างได้แค่ระดับสีเขียวนะฮะก็แค่นี้ก็สูงแล้วนะครับนะตอนนี้ผมจะสร้างเป็นในส่วนของดาบ Shadow Steel นะฮะก็คือเจ้านี้นะครับ นะสร้างเลยใช้เวลาเก้านาทีจัดไป ชึบ โป่งเปงโป่งเปงเลยนะ ก็รอไปนะครับสำหรับการสร้างอาวุธนะแล้วก็ยังมีแหวนนะครับที่เราสามารถสร้างได้นะฮะโดยที่ผมจะสร้างเป็นเจ้า อ่าสร้อยคอนะไม่ใช่แหวน <laughs> เป็นสร้อยคอนะครับไว้สลับทำให้ทหารนั้นเก่งขึ้นมาจัดไป สิบสี่นาทีนะแต่ผมมีไอเทมนะครับในการเร่งเวลานะก็เลย easy เลยแบบนี้ป๊าบ แล้วก็ป๊าบเรียบร้อยนะได้แล้วนะครับแบบนี้ก็หวานแมวเลยนะเราจะมาใส่ไปในฮีโร่ของเรากันนะครับนี่เป็นดาบเลเวลสองใส่ไป แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปป๊าบรองเท้าด้วยนะฮะ จัดไป นะทีนี้ฮีโร่เราก็แบบดูดีมีออร่าขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวนะผมจะมาทำการอัปเกรดอะไรไว้สักอย่างหนึ่งก่อนละกันนะครับนะเพื่อทำการ ทำให้ไม่เสียเวลาจนเกินไปนะฮะ ตอนนี้ที่มันต้องการก็คือโลงโม่หินเลเวลสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งใช้เวลาอัพแปดชั่วโมง โอ้โห แปดชั่วโมงเลยเหรอ เมโจโคลามัสเราสามารถกดช่วยเหลือได้นะครับ ในการให้เพื่อนตอบรับคำขอในการช่วยเหลือเราจะสร้างให้ไวขึ้นหลายนาทีเลยทีเดียวนะเอาละฮะ จากนั้นผมจะมารับ quest ก่อนนะครับแอร์ตรงนี้มี quest ไหนวะนี่ไง เก็บ quest นะฮะ สำเร็จไว้เพียบเลยนะครับ โอ้โห ดูดู ดองดอง ดอง <laughs> ดองอื้อเลย โอ้ย และเกมนี้นะครับ ยังมีระบบหาเลเวลให้กับฮีโร่อีกระบบหนึ่งก็คือระบบโคลอเซียมนะครับ เราสามารถนำฮีโร่ของเรานะครับมาลงเพื่อต่อสู้กับฮีโร่ของคนอื่นๆได้นะครับ ก็คือถ้าเราอาชนะพวกเขาเนี่ย เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มากพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องหาคู่ต่อสู้ที่แบบกากๆ <laughs> น่าจะไปเอาคู่ต่อสู้ที่แบบเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหากากๆเข้าไว้ พลังต่อสู้เราตอนนี้มีทั้งหมด สามพันสองร้อย นะ สิบเอ็ด นะครับ พวกที่เหลือนี่มี ห้าพัน เลยก็มีนะ จะโหดไปไหนนะเฮ้ยมี สามพัน ว่ะ จัดไป นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องเลือกฮีโร่ลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาเป็น นักธนูผมออกมานะแล้วเอาเป็นตัวแท้งเข้าไปใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ จัดไป ไปเลย ฮึบ มา อีกฝั่งหนึ่งมีไอ้อ้วนนะฮะ มีอัศวิน แล้วก็มีพลธนู อุ้ย เอาเหรอ เอาเหรอ อุ้ย ตัวเจ็บ เจ็บ เอามันเออไอ้อ้วนมันตายไปแล้วนะ ไอ้อ้วนมันตายไปแล้ว เซนทอร์ เซนทอร์เออเซนทอร์เราก็ตายไปด้วยนะ ฮึบ ถ้าไม่ตาย โอ้โห มันก็ใส่คืนแล้วว่ะ นี่แหละแช่แข็งไปเลย โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแบบนี้ หิวก่อนหิว ไอตัวหิวเราไม่หิว หิวก่อนลูก เยี่ยมอย่างนี้แหละ โอ้โหโอ้โหอีนัทธนูมันไม่ยอมแล้วนะ นี่สับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห easy win น่าได้ อี พี ตัวละสองร้อยเลยนะ level up เลยเซนทอร์เรา กลายเป็นพี่เบิ้มตัวใหญ่กว่าเดิม นะเราสามารถต่อสู้ได้ทั้งหมดห้าครั้งต่อวันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเปิดหาคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเอาเกินกำลังเราไปเนี่ยเราแพ้แน่นอนนะ <laughs> นี่ได้ว่าสู้มานี่เสียเปล่านะเฮ้ยมี สามพัน ว่ะ อ่า สามพัน เหรอ เดี๋ยวนะมันมีนักธนู ตัวแท้งแล้วก็นักธนูโอเค easy มา มา ระหว่างเรากับมันมีอีกาเหรออีกา ดูเย็บอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยเราโดนแรงมากนะครับ ไหวปะเนี่ยเอ้ยแข็งใจไว้ลูกแข็งใจไว้ อย่างนั้นโอ้โห พายุหมุนเออเราตายไปหมดแล้วนะเหลือตัวเดียว ไม่นะหลอน ตายซะแล้ว กระแดกล้มเลย <laughs> สงสัยเราต้องไปแอบฝึกมาใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าการลงโคลอสเซียมเนี่ยต้องมาลงให้คุ้มนะฮะ ถ้าลงไปแล้วแพ้เนี่ยจะไม่คุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่ามัน recharge ค่อนข้างนานนะนะเราจะดองไว้แล้วกันเนาะ ออกมาที่แผนที่กันบ้างนะครับนะสำหรับตอนนี้นะคุณผู้ชมจะเห็นพวกบอสตามแผนที่นะครับนะจะมีมังกรมังกรนะครับ ผมจะทำการนำฮีโร่ของผมนะครับมาเก็บเลเวลโดยการที่เราจะต้องเข้าไปจัดการเจ้าบอสตัวพวกนี้นะถึงมันจะสู้ไม่ได้แต่เราก็ได้เลเวลนะครับเป็นการหา <laughs> เป็นการเก็บเลเวลอีกอย่างหนึ่งนะของเกมนี้นะครับซึ่งนี่จัดทัพก่อนนะจัดไปเลยดีกว่าปึ้ง จากนั้นก็ต้องใช้เวลานะครับในการเดินทางตอกแตกตอกแตกตอกแตกนะตอกแตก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  ฮึบ น่า ว่าฮีโร่ของเรานะสู้เจ้าแมวป่ายังไงนะครับ น่ามาปั๊บโอ้โหโดนข่วน ฮึบโอ้โหยังกันได้อยู่อ่ายังเอาโอ้โหเอาเรื่องฮะเอาเรื่อง ฮึ ฮึ เฮ้ยอย่าไปกัดตัวอื่นดิโอ้โห ชิบหายแล้วแบบนี้ สู้ไหวหรือเปล่านะสู้มัน สู้มันสู้มัน ฟาดฟาดหิวนาทีหิวมีหิวแล้วอ่าอย่างนั้น เออโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆฮะ แล้วจุดๆนี้ ไหวหรือเปล่าฮะวันนี้ เออเอาเว้ยอุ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 ้ยแรงแรงแรงอุ้ย ทำไมอยู่ดีมันถึงเก่งขึ้นมา <laughs> สาม สอง หนึ่ง อ๋อ มันมีเวลาให้จำกัดในการจัดการนั่นเอง เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เราได้รางวัลมาด้วยนะครับได้ไม้มาหมื่นหนึ่งนะฮะโอ้เยี่ยมเลย เอาเลยครับก่อนจากกันนะฮะในวันนี้นะครับผมจะมาแก้แค้นนะเรียกได้ว่าไม่ใช่แก้แค้นนะเรียกได้ว่าเป็นการปั่นประสาทนะครับของไอ้พวกกิวจีนกิวนี้นะฮะซึ่งมันเคยทำร้ายผมไว้นะครับตอนที่ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ๆเนี่ยคือแบบกำลังก่อร่างสร้างตัวนะมันดันมาปั่นประสาทผมซะงั้นนะครับ เรียกได้ว่ามึงคิดผิดแล้ว ผมจะจัดการจัดแม่งเลยนะครับนะมาจัดทหารไปทัพหนึ่งนะครับจากนั้นก็ มีอีกอื้อหนึ่งเลย จัดไป เฮ้ยเราจะไปจัดการเจ้ากิวนี้แล้วนะ <laughs> เข้ามาดูสิเป็นไงบ้างอ่าโอ้โหกองกำลังมัน อ้าวมาถึงกองกำลังมันแตกเลยฮะณจุดจุดนี้ จัดไปเลยพวกเรา อ้าวปุบปะปุบปะปุบปะอืมอืม โอ้โหดูกำลังมันนี่แตกพ่ายย่อยยับนะครับ นี่นี่นะโดนโดนโดน โดนแล้วแนวหลังอีกมีแนวหลังนี่ ลุมสกรรม ลุมสกรรม มีเท่าไหร่ฆ่าให้หมด ฆ่ามันให้หมด <laughs> เย้ ขวัญเสียไปเยอะพอสมควรนะฮะ น่าเรียกได้ว่าพลังลบไป สี่พันสามร้อย <laughs> เราลบไปร้อยเดียวนะฮะ พอมันกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันต้องตกใจแน่นอนนะฮะ ว่าปราสาทมันไหม้ได้ยังไงนะครับ โอเค ก็สำหรับในเกม Lord Mobile นะครับ ในวันนี้ก็ขออนุญาตจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเข้ากิลด์เดียวกันแล้วก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ ลิงก์โหลดยังอยู่ใต้คลิปนี้นี่เอง โอเคผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะฮะ อย่าลืม Titanfall นะครับ แล้วก็ Planet Coaster นะฮะที่คุณผู้ชมรอคอยกัน โอเคผมไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณครับ
Set my heart.